เนื้อแป้งฟูดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาทำเค้กกล้วยน้ำว้านะคะ อย่าทิ้งนะคะ เป็นมูลค่าได้ทำขนมได้ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนกันเลยค่ะ ใช้แป้งตาว่าวนี่นะคะ ก็จะใช้แป้ง1ถ้วยตวงนะคะ เบกกิ้งโซดา1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ผงฟูนี่ก็1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ประมาณเท่านี้ ก็จะเป็นเกลือค่ะ เกลือนี่ก็แค่ประมาณนี้ นี้เอาไปไว้ ในเครื่องปั่นเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะปั่น ก็น้ำตาล ถ้าแป้งถ้วยนึงก็จะใช้น้ำตาลครึ่งถ้วยนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลไปประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณครึ่งถ้วยตวง เทน้ำตาลลงไปเลยค่ะ ก็จะมีน้ำมันนะ น้ำมันอันนี้ก็เราจะใช้เป็นน้ำอันนี้ของเราใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เพื่อสุขภาพเนาะ แล้วมีไข่ 4 ฟอง ตอกไข่ใส่โถปั่นเลยค่ะ อันนี้ใช้เบอร์2ค่ะ แล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่เลยค่ะ แต่วันนี้เราลูกเล็กเบอร์2เราจะใส่4 ฟอง ค่ะ เดี๋ยวเราก็ปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ไข่กับน้ำตาลละลายนะคะ ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ เมื่อกี้เราลืมนม วันนี้จะใช้เป็นนมโรงเรียนนะคะ นมโรงเรียนของลูก แล้วเดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้แล้วเดี๋ยวเรามา บี้กล้วยนะคะ เห็นไหมคะข้างนอกมันดำแต่ข้างในมันยังดีอยู่นะคะ บางคนไม่รู้ก็คิดว่ากินไม่ได้แล้วก็เอาไปทิ้งนะคะ กล้วยยิ่งงอมยิ่งทำขนมออกมาสีสวยนะคะ แถมไปลูกนึงนะคะ ตอนแรกว่าจะ12เอา13ลูก เราก็ใช้ส้อมค่ะบี้บี้บี้ ก็จะบี้ไปจนหมดนะคะ เดี๋ยวเราบีบมะนาวใส่ ไปสักซีกหนึ่งนะคะ บีบมะนาวใส่ไปสักซีกหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเท น้ำตาลกับไข่ที่เราปั่นไว้ใส่กล้วยเลยนะคะ สีนวลเนียนค่ะ เราก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะสลับใส่นมกับแป้งนะคะ วันนี้เราใช้นมโรงเรียน2กล่องนะคะ แล้วก็แบ่งใส่ไป แล้วก็ร่อนแป้งลง แป้งที่ร่อนจะได้ทำให้เนื้อแป้งนุ่มฟูนะคะ จะได้เผื่อมันมีเศษอะไรเราจะได้เอาออกได้ด้วย แบ่งใส่นะคะ อย่าใส่ทีเดียวหมด มันจะคนยากค่ะ เอามะนาวบีบใส่กล้วยกล้วยไม่ดำสีจะสวยนะคะ แต่เวลานึ่งออกมาแล้วจะสวยค่ะ กล้วยจะออกเป็นสีน้ำตาลค่ะ ยิ่งงอมยิ่งจะทำให้ขนมออกมาสวยนะคะ สีกล้วย เราก็ใส่ไปค่ะ จนจะหมดอะค่ะ แล้วก็สลับใส่กันไป ค่ะพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันก็แบ่งใส่นะคะ เราจะแบ่งใส่สัก2รอบ แล้วก็ใส่อันนี้จนหมดเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เนื้อขนมประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอา ซึ้งตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนึ่งขนมกันค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะคะ เรามาเตรียมขนม ใส่พิมพ์กันค่ะ อันนี้ก็จะซื้อมานะคะแต่จำราคาไม่ได้แล้วก็หาซื้อตามร้านขายเบเกอรี่นะคะ แต่เป็นไซส์อะไรจำไม่ได้แล้วก็ซื้อนานมากแล้วค่ะ แล้วก็ใส่กระดาษรองนะคะ ใส่กระทงลงไปค่ะกระทงกระดาษค่ะ เอาช้อนตักใส่เลยค่ะ ก็ให้เหลือไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่อย่างนี้ไปจนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันตอนนึ่งนะคะ ต้องให้รอให้น้ำเดือดจัดๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราเอาขนมมานึ่งกันค่ะ เราจะนึ่ง25 นาทีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ครบ25 นาทีแล้วเรามาดูหน้าขนมกันนะคะ ก็เดี๋ยวเอาขนมลงเลยค่ะ พอเรายกขนมลงเราก็มาเอามาออกจากพิมพ์นะคะเพื่อนระวังหน่อยนะมันค่อนข้างร้อนนิดนึงค่ะ แนะนำให้เอาทิชชู่รองไว้เพื่อซับน้ำที่ น้ำไอน้ำอะนะคะที่มันติดกับตูดขนมนั่นนะคะ เรามาดูความนุ่มของแป้งกันแต่อันนี้กำลังร้อนๆนะคะ แป้งนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อแป้งฟูดีมากเลยค่ะ ก็อยากให้ ทุกคนลองไปทำทานดูนะคะ กล้วยสุกงอมแล้วอย่าทิ้งค่ะสร้างมูลค่าได้อร่อยทีเดียวเลยค่ะ